วันนี้นะคะเจนนี่ก็จะมาสอนเพื่อนๆ เอางี้ดีกว่ามาบอกเล่าดีกว่ากับเพื่อนๆนะคะว่าเราจะคำนวณเงินที่จะใช้หลังเกษียณได้ยังไงนะคะอ่าก็เริ่มต้นแบบนี้ให้เราไปดูค่ะว่าเราอ่ะจะต้องใช้เงินหลังเกษียณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ส่วนตัวเจนนี่เองเจนนี่มองว่าเจนนี่แค่ต้องการกินข้าวอ่ะ ให้ครบสามมื้อก่อนละกันเนาะในเบื้องต้นแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะคะก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนอ่ะปีหนึ่งก็แสดงว่าต้องเอาสิบสองไปคูณกับ สองหมื่น ถูกไหมคะก็จะเป็น สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะคราวนี้เจนนี่ก็วางแผนว่าเจนนี่จะเกษียณอายุตอนอายุหกสิบปีคราวนี้อายุที่เราจะต้องดำเนินไปหลังจากเกษียณมันเท่าไหร่อ่ะไม่รู้เนาะแต่เราจะคำนวณคำนวณจากบรรพบุรุษของเราที่มีอายุสูงที่สุดค่ะสมมุติเจนนี่เอาอายุคุณพ่อเป็นเกณฑ์คุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่ออายุเจ็ดสิบเก้าปีเจนนี่ก็เลย assume ว่าเจนนี่อาจจะอยู่ถึงแค่เจ็ดสิบเก้าปีหรือเปล่าเนาะเจนนี่ก็เอาเจ็ดสิบเก้าเนี่ยไปลบกับหกสิบนะคะก็จะเป็นสิบเก้าปี สิบเก้าปีเจนนี่เอาสิบเก้าปีนี้ไปคูณกับ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะซึ่งเป็นเงินค่าใช้จ่ายที่เราใช้ต่อปี มันก็จะตกเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะอาจจะคำนวณถูกหรือผิดไม่รู้นะไปกดตัวเลขดูคราวนี้ อ่ะ เราจะวางแผนยังไงล่ะอันนี้ลูกค้าที่จะต้องวางแผนแล้วนะเพราะเงินสี่ล้านกว่าสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นเงินก้อนที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะอาจจะมีมรดกทำธุรกิจได้เงินเยอะเนาะแต่บางท่านอาจจะได้รายได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องวางแผนกันนะคะว่าจะทำอย่างไรดีอ่ะคราวนี้เจนนี่ก็จะมีลูกคนนึงนะให้เพื่อนๆได้รู้จัก ลูกคนนี้เนี่ยเพื่อนๆเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะหลังจากที่เราเกษียณอายุแล้วเนี่ยเขาจะมีเงินให้เรานะคะ สองหมื่น บาททุกเดือนอ่ะหรืออยากจะได้มากกว่านั้นก็ทำได้ค่ะก็จะจ่ายไปจนกระทั่งเราเกษียณอายุเอ่อตั้งแต่เกษียณอายุจนกระทั่งเราแบบเสียชีวิตเลยเนาะอันเนี้ยเพื่อนๆให้เจนนี่มาช่วยวางแผนได้นะคะแล้วเดี๋ยวเจนนี่จะมาบอกเล่าแบบตัวนี้ ค่ะมาดูกันสิคะว่าลูกบุญธรรมคนนี้เนี่ยจะให้เงินเดือนเรา สองหมื่น บาทต่อเดือนหลังเกษียณได้ยังไงนะคะ อ่าสมมติว่า ลูกค้าอายุสี่สิบห้าปีเป็นเพศหญิงนะคะเราอยากได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทหลังเกษียณจะต้องจ่ายเบี้ยทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น บาทต่อปีค่ะ เป็นตั้งแต่อายุสี่สิบห้าปีจนถึงหกสิบปีค่ะซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยเราจะได้มาพร้อมกับเงินเอาประกันทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสน บาท เมื่อเราถึงอายุหกสิบปีนะคะเราก็จะได้เงินหลังเกษียณค่ะที่ สองแสนสี่หมื่น บาทค่ะต่อปีนะคะอ่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากรับเป็นรายปีเราจะรับเป็นรายเดือนที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทก็ได้ค่ะถ้ารับเป็นรายเดือนนะคะก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะซึ่งตัวแบบประกันตัวนี้นะคะจะให้ เงินบำนาญนะคะ หลังเกษียณอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันค่ะ และให้เงินนะคะ ตลอดระยะสัญญา สมมติว่าเราอยู่ครบ เก้าสิบ ปี ก็จะมีการจ่ายเงินบำนาญทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้ง ก็จะได้รวมผลประโยชน์ของตลอดสัญญาเนี่ยที่ สี่ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ ซึ่งตัวเบี้ยประกันตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวลดหย่อนภาษีนะคะ ในส่วนของแสนแรกบวกกับสองแสนหลังเป็นสามแสนค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เบี้ยประกันจะขึ้นอยู่กับเพศและอายุนะ เพศหญิงก็จะเบี้ยสูงกว่าเพศชายและอายุมากนะคะ เราก็จะเสียเบี้ยมากกว่าคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้หรือทรัพย์บำนาญหกสิบวงเล็บสองนี้ควรจะทำตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทราบเบี้ยประกันสำหรับตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะติดต่อเจนนี่เข้ามาทาง inbox ได้เลย หรือใครอยากได้รีวิวแบบละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Channel YouTube ของเจนนี่ค่ะ ซึ่งมีติดเอาไว้ให้แล้วนะคะ ในหน้าโปรไฟล์เจนนี่นะคะ สวัสดีค่ะ เจนนี่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินจากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ เชี่ยวชาญเรื่องการวางแผนประกันสุขภาพและ การลดหย่อนภาษีค่ะ หากท่านใดนะคะ มีความสนใจให้เจนนี่ช่วยวางแผน หรือต้องการมาร่วมงานกับทีมงานของเรานะคะ เจนนี่ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ